พี่น้อง นี่ก็เห็ดร่มพี่น้องสองดอกก็ป่นอิ่มพี่น้องแต่ว่ายายติ๋วบ่เอาพี่น้อง พี่น้อง ยายติ๋วย่างขึ้นมานี่ก็มีแต่เห็ดอันร่มพี่น้อง เห็ดร่มมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง แต่ว่ายายติ๋วบ่เอา อยู่เป็นหมู่เลยพี่น้อง บ่ได้ขยายกล้องเด้อพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆ เบิ่งขาเพิ่นโลดพี่น้อง ยายติ๋วก็สิไปต่อเด้อพี่น้องบัดนี้ พี่น้อง เฒ่าหมดแล้วพี่น้อง ยายติ๋วมาช้าโพดพี่น้อง เป็นเส้นเป็นสายอยู่แต่ว่าเพิ่นเฒ่าแหมพี่น้องเบิ่งบ่แม่นบ่แม่นอั่นใบไม้เด้อพี่น้อง เห็ด เข้าไปในพู้นก็มีเด้อพี่น้องเห็นบ่ มื้อนี้ยายติ๋วก็สิมาเก็บเอาก่อนพี่น้อง บ่แม่นใบไม้เด้อพี่น้องเห็ดนี่ก็คือเห็ดเหลือง เห็ดมันปูแหมพี่น้อง เอ้ายายติ๋วสิเก็บเอากันมาเก็บนำกันกับยายติ๋วเด้อพี่น้อง มีแต่ดอกหนาๆพี่น้อง ยายติ๋วเก็บกันพี่น้อง พี่น้อง มาเก็บเห็ดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังพี่น้องมาย่างออกกำลังกาย ได้ ออกกำลังกาย แล้วก็ได้สูดเอาอากาศบริสุทธิ์เบิ่งต้นไม้พี่น้อง ยายติ๋วมักมักยายติ๋วได้ออกมาป่านี่ ให้ยายติ๋วไปทางอื่นยายติ๋วก็ยังบ่มักเท่าเข้าป่าพี่น้อง ได้บ่ได้บ่ได้เกี่ยวเลยกับเห็ดกับหยังยายติ๋วเลามา แต่ว่ามื้อนี้เลามาเบิ่งเห็ดเผิ้งว่าเห็ดเผิ้งออกไปเห็นทางอื่นเห็ดเผิ้งเพิ่นออกเนาะ ยายติ๋วก็เลยมาเบิ่งก็ซุ่มอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันได้เวลาออก นั่งท่าแฟนเลามารับพี่น้อง เลามาเบิ่งเห็ดเผิ้งแต่ว่าเห็ดเผิ้งบ่ได้เห็ดเผิ้งยังบ่ออกพี่น้องเลาก็เลยได้เห็ดมันปูหมู่หนึ่งพี่น้องเลาก็เลยนั่งเล่นอยู่นี่แหละพี่น้อง อากาศดีดีเขาก็มาย่าง เขาเอาหมามาย่างพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ดอกใหญ่เพ้อเวอร์พาว่ามีแต่ดอกเฒ่าๆ ได้หมู่เดียวเด้พี่น้องนี่ เอาไปแล้วก็ได้ไปทำความสะอาดพี่น้อง บางครั้งยายติ๋วก็คร้านเอาไปแล้วก็คร้านเฮ็ด คันมาเห็นแล้วก็อดตัดบ่ได้ เข้าป่ายามใดได้ยามนั้นพี่น้องบ่ได้น้อยก็ได้หลาย
นั่งรอรถเด้พี่น้องนั่งรอรถสิมารับ นั่งเล่นอยู่นี่แหล้ว อากาศดีดีกว่าอยู่บ้านพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งยายติ๋วแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามแล้วเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราพร้อมพี่น้อง สวัสดีค่ะ